ตัวแทนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจาก สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคะได้เข้าร่วมการประชุมชลประทานโลกครั้งที่สองและประชุมรัฐมนตรีระหว่างประเทศครั้งที่ หกสิบเจ็ด ในหัวข้อการบริหารจัดการน้ำในสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลกและบทบาทของชลประทานต่อความมั่นคงทางอาหารโดยที่ประชุมมีมติร่วมกันให้จัดตั้งคณะให้คำปรึกษาระดับสูงในเรื่องความร่วมมือเพื่อการชลประทานเพื่อการเกษตรโดยมุ่งช่วยเหลือและพัฒนาการใช้น้ำเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะในพื้นที่ชลประทานซึ่งมีความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นหรือแหล่งน้ำต้นทุนที่ประสบกับปัญหาพึ่งพาได้น้อยลงพร้อมกันนี้ที่ประชุมยังได้สนับสนุนประเทศสมาชิกในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยการประชุมในครั้งนี้ยังเป็นการแลกเปลี่ยนเตรียมความพร้อมของประเทศสมาชิกในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและเพื่อให้เกิดความร่วมมือช่วยเหลือกันในด้านวิชาการโดยใช้ระบบชลประทานในการเข้ามาแก้ไขปัญหาความอดอยากอีกด้วย